เอาละ มันก็จะมาตูดๆมันออกมาทางหน้านี่ซื่อๆนะบ่ได้จัดอิหยังหลาย พอให้มันงาม ย้อมแมว เออ มีคนให้คอมเมนต์มาว่า สินค้าไทยดีแท้บ่ ฮัลโหลกับสวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับซองทองสี อ้าว <laughs> มื้อนี้ก็มาพบกับซองทองสีสาวลาวนะฮะ เออ มีคนคอมเมนต์บอกว่าสาวสีเว้าซ่าๆในรูปฟังบ่ทันว่าซั่น สบายดี โอเคสิกะแล้วมื้อนี้เฮาสิมาเว้าซ่าๆเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาถ่าย การเฮ็ดเวียกของเฮาให้เบิ่งบางคนก็สิว่าเออนางอันนี้สิส่งบ่มีเวียกเนาะว่าซั่นถ่ายยามใดก็อยู่ละละเอ้า ตอนเฮ็ดเวียกข้อยก็บ่ถ่ายแหละ ปกติก็ตุเจ้าก็เข้าใจถูกกันแหละ ข้อยก็บ่ได้เฮ็ด ช่วงช่วงช่วงเมื่อวานเมื่อคืนนี้ข้อยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าข้อยเป็นลูกครึ่ง ครึ่งกินครึ่งนอนนะฮะ <laughs> ครึ่งหนึงกิน แล้วครึ่งหนึงข้อยก็นอน แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งอะนะโอ้ย ข้อยเป็นคน เขาเอิ้นเป็นคนอิหยังวะข้อยเป็นคนดุมันเนาะ ข้อยเป็นคนครึ่ง แต่ว่าข้อยก็เป็นคนลุมัน ครึ่งหนึ่งกินครึ่งหนึ่งก็นอน มื้อนี้เขาจะมาให้หัวอาหารหมูขายเนาะ มาให้หัวอาหารหมูขาย ผลิตอยู่อยู่ลาวแต่ว่าเป็นหัวอาหารจีน หัวอาหารนี่นะ หัวอาหารจีนเริ่มพี่น้องเด้อ เขาผลิตอยู่ใกล้ๆนี่แหละแถวใกล้ๆเฮือน แต่ว่าเขาไม่ได้ไปไป ไม่ได้ราคาส่งราคาเสียงเอียงดอกโอ๊ย เขาไม่ได้ส่งให้เราดอก เขาซื้อปกติคือเก่าอะแหละอยู่ใกล้ๆกับคุ้งแล้วเขาก็ขายราคาปกติเขา จักเขาเฮ็ดแนวใดบุเนาะเขาได้ราคาถูกๆเขาเป็นตัวแทนบ่เนี่ยแนวใดวะ บ่เข้าใจกับระบบการขายเครื่อง อืม นะฮะนะฮะ อันนี้เขาก็จะมาให้เอ็ดถุงละโลเนาะเพื่อสะดวกสบายในยามลูกค้ามาซื้อ บางถุงก็ฮอดโล บางถุงเฮาก็โกงแน่น้อยนึง <laughs> มื้อนี้ใส่กระโปรงเนาะปกติสิคล้ายๆคือทอม แต่ว่ามื้อนี้เราสิมาใส่กระโปรงนะฮะ กระโปรงกับสีผู้เฒ่าได้น้อยหนึงอย่ามันมันเป็นสไตล์นะฮะ สไตล์สไตล์ เออเมื่อนั้นเราเห็นคอมเมนต์หนึ่ง คอมเมนต์บอกว่า สาวสีถ้ามีคนย้องเจ้า ว่างามเจ้าอย่าไปเชื่อเขาเด้อว่าซั่นบ่บ่ให้เชื่อได้จังได๋ข้อยก็งามอีหลี <laughs> เป็นไผว่าว่าข้อยบ่งามนี่ มีแต่ลิงเท่านั้นเลยว่าข้อยบ่งามนะเอาแม่เอาแม่ <laughs> โอ้ย แล้วก็เห็นคอมเมนต์อีกหลายคอมเมนต์ว่าเป็นหยังสาวสีคือว่ามักเมาแท้เอ้า ใจมันสั่งมา <laughs> ใจมันบอกว่าเอ๊ะมันนี่ต้องเมาด้วยค่ะก็ต้องเมานะฮะ <laughs> ที่จริงก็ไม่ได้เป็นคนมักเมาแหละ แต่ว่าใจมันสั่งมา ขัดใจบ่ได้ <laughs> มื้อนี้เขาก็สิมาเฮ็ดสองเวียกเนาะ สองเวียกป่ะ เขามาให้หัวอาหารแล้วเขาก็สิไปจัดเครื่อง จัดสินค้า จัดสินค้า อย่างต่างๆที่มันบ่เป็นระบบระเบียบเขาก็จะไปจัดสินค้านะฮะ หลังจากที่ให้นี้แล้วแล้วเราจะไปจัดเครื่องนำกันเด้อ ไปซอยกันจัดเครื่องนะฮะ เสียงก็สิเป็นเปลี่ยนหน่อยๆนึงเด้อ เพราะว่าค่อยเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวน้อยๆนึงบ่น้อยหลายเติบเจ็บคอ เจ็บคออย่างนี้นะเธอ เสียงก็จะสิเปลี่ยนเปลี่ยน เพราะว่าช่วงนี้ค่อยสร้างวัดหลาย สร้างวัดแล้วก็สิสร้างอาราม <laughs> บ่แม่น <laughs> ค่อยกินยาดีเจ็บขี้มาละ <laughs> บ่แม่นยาที่พี่โอ้ยยาดีเจ็บขี้ <laughs> ค่อยกินยาดีที่พี่มาละ ฟาดเข้าไปเม็ดหนึ่งแล้วเขาก็ฟ้าวมาถ่ายคลิปให้เจ้าเบิ่งนี่ละบอ อ่ะทุกคนขอให้หัวอาหารกันเด้อ เดี๋ยวจะมาน้อยมาจีอันนั้น มันจีบแล้วจะเครือค่ะแต่ค่อยไฟอันนี้หนึ่งสองสามเร่งไป เอาละทุกคนเราก็ได้ให้มาใกล้ที่ฮอดถุงสุดท้ายแล้ว ก็ที่เป็นถุงสุดท้ายแล้วแหละ เดี๋ยวเขาก็สิเมียนเครื่อง หัวอาหารลาว แต่ว่า อีหยังเขาเอามาแต่ไทยแล้วก็เป็นคนจีนผลิตอีหยัง <laughs> คือบอกบอกว่าเป็นหัวอาหารจีนไทยอะไรกันแล้วเนาะ ยังไม่หัวอาหารลาว แต่ว่ามีแต่คนลาวใช้ซื้อ หัวอาหารนี่เป็นของจีน ผงสุดท้ายแล้วพี่น้องวะเขาบอกว่าจะตีอะไรเขาอะไร จะบ่มีกำลังใจเบิ่งคลิป <laughs> ที่ให้มาบ่มีธงใดฮอตโลจักธง กายโลว่าสิบ่แม่นเขาโกงเขา <laughs> เอาละเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเมียนอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราสิพาไปชิดเบ็ด ไปกันเลย คนละนี่ก็เป็นหัวอาหารที่เขาให้เนาะนี่ นี่เขาก็ได้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่อันนี้ก็ที่เป็นประมาณหน้าอาหารเขาเขาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บอนชิดป่า นี่ หู ปลาออก ตัวหนึ่ง นี่นี่ ชีอยู่หนองนี่เลย อันนี้ก็เป็นหนองปลาบ่แม่น <laughs> หนองน้ำขัง เสาเฮือนกระดูกแล้วเห็นบ่นี่ อันนี้ก็จะเป็นฮ้านเฮาอันนี้น่ะ ยับเข้ามาก็สิเป็นหนองปลา มาเดี๋ยวเฮาสิมาชิดให้เบิ่ง เปลี่ยนแผนใหม่ เขาว่าชิดอยู่นี่บ่ได้เดี๋ยวเฮาสิไปชิดอยู่สระน้ำ
ตอนปลามากินบ้าง
มาทุกคนเดี๋ยวเฮาสิมาชิดเบ็ดโชว์ ฝีมือเฮาล้วนๆก็ปลาบักหลายๆแล้วสิบ่ได้นี่อายเขาเด้ <laughs>
ใจไหน ประมาณ
โป้เบิดละ
ประมาณนี้ พอขึ้นพอขึ้น
คือสนี่ นี่นี่ เด้ๆตัวปลามาละ มาลุ้นนำกันว่าเขาชิชิดเบ็ดมื้อนี้มันสิได้หรือบ่ อุตส่าห์ย่องว่าปลาหลายๆสิบ่ได้นี่อายเขาเด้นี่ เด้ๆๆๆได้แล้วเห็นบ่กระเดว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 อยู่ โอ้ยตอนเขาถ่ายเขาบ่ได้
ปลาลงเจ้า
นี่เดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาเบิ่งป่า กำลังชิดอยู่ นี่นี่มันตอดละมันตอดละ เฮาเฮาฮึดบ่เป็นเนาะ โอ้ดีดีดี หนึ่งเทือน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 อยู่น้ำ เออ นี่ นี่แม่ก็ไปเจ็บผักบงออกมา โอ้ธรรมชาติบ้านเฮา ดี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  หากินง่ายเนาะว่าแต่ว่าอยากบ่ของที่หากินเท่านั้นแหละ นี่ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ
อายขึ้นละ
อย่าง
ขึ้นแล้ว
เออ โอ้บัดมาถ่ายรูปเอาพัดบ่ได้แล้วซีเบ็ดก็บ่ได้ไปจัดเครื่องก็ได้ทุกคน มาละทุกคน ใส่เบ็ดก็บ่ได้ มันก็ได้อยู่แหละเนาะแต่ว่ามันโดนๆมันเขาได้ตัวหนึงอะนะเขาขี้คร้านลอยคอ เขาขี้คร้านรอคอยเฮ้เฮ้เอา เล่นคนเดียวก็เป็นวะเป็นเนาะเขาเป็นบ้า เขาคายเป็นบ้าแล้ว เขาก็สิมาจัดเครื่องดีกว่าเนาะ โอ้ โอ้ my god ทำไมจะเป็นอย่างนี้ เขาเว้าหลายๆภาษาเห็นบ่อย่างที่เขาเว้าให้ฟัง ภาษาละโตเขาว่าเป็นเขาแปลบ่เป็นดอกพี่น้อง จะสิจัดจังได้ เครื่องบ่มีแล้วเนาะ ว่าง <laughs> ปกติมันต้องเต็มแถวนี้ แต่ว่า มื้อนี้เครื่องบ่มี นะเดี๋ยวไปจัดตัวนั้นต่อ เอาละ มันก็จะมาตูดๆมันออกมาทางหน้านี่ซื่อๆนะบ่ได้จัดอิหยังหลาย พอให้มันงามย้อมแมว เออ มีคนให้คอมเมนต์มาว่าสินค้าไทยดีแท้บ่ บ่ดีเลย บ่ดีได้จังไดมันจะสุดห้านพี่น่า สินค้าไทยน่ะเครื่องนึงเห็นบ่เครื่องนึงของห้านมานี่นี่นี่เครื่องนึงเครื่องนึงของห้านมานี่นี่ สินค้าไทยทั้งเบิดเลยคันบ่ดีเขาสิซื้อมาอย่างกระดักกระดอเห็นบ่ สินค้าลาวก็มีดีอยู่นั่นก็คือเบียร์เขากินทุกมื้อ โอ้ขี้โพ ขี้โพออกแล้ว พุงใหญ่ผู้หญิงยุคใหม่พุงใหญ่กว่านม <laughs> เออมันต้องอย่างนี้ เขามั่นใจเนาะเขาว่าอย่างเขาต้องมั่นใจ มั่นใจในความงามของตัวเอง <laughs> อย่างของมันวะ หัวเองหัวเองย้องตัวเอง นี่แหละเขาจังหวะนะ เกิดเป็นคนต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ก็เลยเขาก็เลยเชื่อมั่นในตัวเองบอกว่าเฮานี่งาม <laughs> พอหัวน้อยอ่ะเดี๋ยวจังน้อยเขาจะลอกเลียนแบบเสียงหัว <laughs> มาเมียนอันนี้แล้วแล้วก็ มาเจนี่ต่อ ปัดขี้ฝุ่นออกหน่อยนึงเดี๋ยวลูกค้าเอาไปมันสิกลาง อันอันโทนี่นี่เขาเอ็ดเอาไม้อย่างอันโทนี่นี่ สองหัวปมือนี่นะ อย่าง แม็กกี้มันเบิดอายุแล้วบ่ ท่านี้ ชี้กี้เจอเขาพักสองบาทในเบิดแหละ อู้ป่านนี้ขายเท่าไหร่วะ นี่ เขา แบบเขาเจ้าปิดร้านน่ะนะแล้วเขาเจ้าเอามาให้เขาขายซอย บ่แม่นเขาปิดร้านหรอกเขาเจ้าร้านเขาเจ้าเจ๊งอ่ะนะแล้วพอดียังสินค้าที่ขายบ่เบิดเขาก็เขาเขาก็เลยเอามาให้เขาเซ้งเอา อืมแล้วเขาก็เลยเซ้งเอาของเขาเขานะมันก็สิตายสีได้น้อยนึงเบิดอายุแล้วติบ่ อย่าปะเดี๋ยวเขาสิบ่ซื้อนำเขา <laughs> โอเคซิกเรตตามเนี้ย เดี๋ยวดิ ตัวนี้ก็แม่น มันตายสีแล้วจักกะน้อยนึง กะยามัน อย่าปากเนาะมีไผฮู้ <laughs> บ่มตายสีซื่อๆมันบ่ได้เบิดอายุเด้ออันเบิดอายุเขาก็เอาไปทิ่ม เสื้อบ่ไอ้จำพวกน้ำโคกน้ำโคกนี่เขาว่าเป็นอัน สชีว่าเป็นของลาวของลาวบ่แม่นเนาะมันเป็นของไทยและเราเอามาติดสติกเกอร์เอาแล้วออกจำหน่ายเป็นของลาวสินะที่จริงมันเป็นสินค้าไทย น้ำโคกแล้วมันบ่ค่อยได้ขายสชีได้ทิมบักหลายๆอันนี้ก็เป็นสินค้าไทยนะพี่น้องเนาะไผว่าสินค้าไทยใช้บ่ดีใช้บ่ดีซื้อมาอย่างก็ได้กระดอกเครื่องหานนึงบ่ดีเครื่องหานนึงเป็นของไทยเบิดเลยเด้ เห็นบ่ ตั้งแต่พี่ ตั้งแต่ทางหน้าพุ่นปิ้ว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 ไปจนฮอดพุ่น ของไทยเบิดเลย เขาบ่ได้ขายดีอย่างเขาเสียมากก็ได้กระดอกอ๋อเจ็บคอ ว่าหลายมันเจ็บคอเจ็บคอนะ ขายเถอะ ลูกค้าเขาหา นี่ผู้เช้าผู้เช้า นี่มันอายกล้อง เห็นก้อนมันคือจะตายเลย ปานนั้นอันมีคนบอกให้รีวิวผู้สาวให้เบิ่งนะฉันเบิ่งผู้สาวดูเห็นกล้องคือจะตายเลย เบิ่งไกลๆเอาเดี๋ยวมันซักเขาจะแงกจะแงก เห็นกล้องคือจะตาย เห็นกล้องที่ชักเขาก็แงกแงกขนาดนี้ว่าแต่เขาอายกล้องอีนี่มันแห้งอายกว่าว่าจะรีวิวมันให้เบิ่ง อืม ว่าจะรีวิวให้มันให้เบิ่งว่า <laughs> มันมันบอกเข้ากล้อง หัวก็บ่ได้หวี กีก็บ่ทันได้ล้าง พอดีเมื่อวานเขาเมาค้างเนาะหัวก็บ่ได้สระมันก็เลยหยิ่งๆเป็นแนวนี้
ทอนสาม
ทอนสามพันบาท อ่าขอบใจ เมื่อใดก็จมที่นี่ปะอยู่
สิหนีละได้
<laughs> นี่ละ
อืมบ่ฮู้ว่ามื้อมื้ออื่นอ๋อผัดที่คุณนี่เอง
มันก็จัดไปแล้วนี่ละจากเครื่องแล้วมันจัดอย่างก็ได้ก็ได้อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบโอ้
ต้อง บ่ต้องโฟกัส
มันต้องช่วย มันต้องโฟกัสซุมไหมคะเด้อผู้สาวบอกเพราะว่า มันค่อนข้างเซ็กซี่อยากงามนะเนี่ยไงนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะไปมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวซีเดเดอร์เนาะเอาไปก็ได้บ๊ายบาย